สอสอกายณัฐชามุ่งพัฒนาเพื่อบางขุนเทียนสอสอกายณัฐชานอกหรือในสภาก็ทำงาน
เอ้าขอเสียงคนเชียร์ก้าวไกลหน่อยเร็ว
พร้อมทุ่มเทเพื่อบางขุนเทียนจะสู้จะทำเพื่อบางขุนเทียน
ขอเสียงคนเชียร์พิธาเป็นนายกหน่อยเร็ว ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ
สอสอกาย ณัฐชา
ขอขอบคุณครับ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  ครับสวัสดีอีกครั้งครับเราขอบคุณครับ เราไม่ได้เจอบรรยากาศแบบนี้มานานแล้ว เราไม่ได้ พบกันอย่างอบอุ่นแบบนี้โอ้ขอบคุณครับ นี่นี่นี่คุณแม่มาเชียร์ขอบเวทีเลยครับ ขอเสียงปรบมือคุณแม่นะครับเดินทางมาจากอยุธยา ครับเราไม่ได้เจอบรรยากาศแบบนี้กันมานานแล้วเพราะว่า เพราะว่าอะไรครับ เขาอยู่กันนานเหลือเกิน นะ อยู่จนเบื่อเบื่อแล้วก็ไม่ไป นะ ถึงให้ไปก็ยังจะอยู่ต่อ ขนาดหมดอายุยังฝืนให้เรากินของบูดของเน่า หมดอายุยังจะขออยู่ต่ออีกสองปี พอกันทีนะกับรัฐบาลขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ เราต้องอยู่กันแบบนี้ จริงๆเหรอครับ เราคือเจ้าของอำนาจผู้ที่จะส่งเสียงผ่านคูหาเลือกตั้ง ให้กับรัฐบาลที่จะมาปกครองพวกเรา เราคือผู้ทรงอำนาจสูงสุด และวันนี้พรรคก้าวไกลเข้าสู่สนามเลือกตั้งอีกครั้ง ก็จะนำพานโยบายมามอบให้กับทุกๆคน วันนี้ที่เวทีสามย่านมิตรทาวน์แห่งนี้เป็นการเปิดตัวผู้สมัครสสกว่า สามสิบสาม คนในกรุงเทพมหานครขอทั้ง สามสิบสาม เขตได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ถ้าเสียงแค่นี้เอาไปยี่สิบเจ็ด ถ้าเสียงแค่นี้เอาไปแค่ยี่สิบเจ็ดพอสามสิบสามเนี่ยทำได้ไม่ได้ ขอหมดทั้งกรุงเทพทำได้ไหม เสียงขนาดนี้เอาสามสิบห้าเลยสแปร์ไปอีกสอง นะ แต่ก่อนจะเข้าไปกาคูหาเลือกตั้งต้องรู้นโยบายพรรคก่อน ไหนใครชอบนโยบายพรรคอะไรส่งเสียงหน่อยเร็วชอบนโยบายอะไรรู้อย่างก้าวไกลมีนโยบายอะไร การเมือง ปากท้อง มีอนา อีกรอบการเมือง ปากท้อง มี โอ้โหเยี่ยมเลยเดี๋ยวเรามาลงในรายละเอียดกันว่าแต่ละคนเนี่ยชอบหลากหลายนโยบายของเรานี่คุณพี่นี่กลัวตะโกนเสียงผิดก็เลยเปิดดูก่อนว่าเริ่มอันไหนวะเนี่ย การเมืองดีมีอะไรบ้างการเมืองดีของเรามีหลากหลายนโยบายแต่วันนี้ผมขอหยิบยกมาสามเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกเลยที่เราต้องเผชิญกันอยู่มาแปดปีนั่นก็คือเรื่องของ คนโกง โกงงบประมาณแผ่นดิน โกงภาษีพี่น้องประชาชนโกงไปแล้วก็นำไป เสพสุขสบายอยู่แต่พวกที่โกงกัน แต่สุดท้ายผู้ตรวจสอบเข้าไปตรวจสอบก็ไปรับเศษเนื้อข้างเคียงที่เขาโกงเหลือเอามาให้แล้วสุดท้ายคนตรวจสอบก็บอกไม่พบความผิดปกติใดๆทั้งสิ้น ไอ้ที่ตรวจกันมาตรวจกันมาเนี่ยตรวจกันมาแทบตายเพิ่งจะมาผิดแต่ตอนก่อนเลือกตั้งเนี่ย เขาโกงกันมาตั้งกี่ปีแล้วไม่รู้แหละแต่ช่วงที่ยังเสพสุขด้วยกันอยู่ไม่ตัดสินมาตัดสินเอาก่อนวันเลือกตั้งไม่กี่วันเพราะจะขู่ ใครแตกแถวโดนเล่นแน่นอนเพราะฉะนั้นนโยบายของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมืองโปร่งใสไร้ส่วยด้วยการตรวจจับกลโกงแบบ เอ ไอ ตรวจจับกลโกงแบบ เอ ไอ ท่านเชื่อไม่เชื่อผมอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรเขาบอกว่าผู้ว่าเนี่ย มีอำนาจเซ็นเนี่ยห้ามเกินห้าสิบล้าน สุดท้ายเขาเขียนโครงการเท่าไหร่ สี่สิบเก้าจุดห้า ล้านทุกแปลงเลย ไปถมดินยังไงไม่รู้ว่า สี่สิบเก้าจุดห้า ล้านทุกแปลงเลยแปลงหนึ่งร้อยไร่ก็ถม สี่สิบเก้าจุดห้า แปลงหนึ่งยี่สิบไร่ก็ถม สี่สิบเก้าจุดห้า ไปถึงบางอ้อก็ตรงที่คำประกาศบอกว่าผู้ว่าเซ็นอนุมัติงบประมาณได้ไม่เกินห้าสิบล้านมันเลยเอา สี่สิบเก้าจุดห้า หมดทุกโครงการ น่าเกลียดไม่พอเขาบอกว่าถ้าเกิดงบประมาณไม่เกิน ห้าแสน บาทไม่ต้อง e-bidding สามารถระบุแบบเฉพาะเจาะจงได้ สุดท้ายรัฐเราเขียนโครงการยังไง เขียนโครงการยังไงผมนั่งกับมีการงบประมาณมีรายการของกรมกรมหนึ่งในกระทรวงที่พรรคการเมืองหนึ่งยึดถือครองมาโดยตลอดที่ทำถนนเนี่ยเขียน สี่แสนเก้าหมดร้อยกว่าโครงการ สี่แสนเก้าหมดเลยร้อยกว่าโครงการขาดไปบางโครงการขาดไปพันเดียวบางโครงการขาดไปร้อยเดียวถามว่าแต่ละโครงการมันแตกต่างกันยังไงระหว่างโครงการที่ต่างกันร้อยหนึ่งต่างกันพันหนึ่งแล้วก็ต่างกันหมื่นหนึ่งอ๋อความหน้าด้านของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ มันแข่งกันที่ว่าใครหน้าด้านกว่ากันนะฉันบิดไปแค่ร้อยเดียวถ้าใครหน้าหนากว่ากันนะหน้าหนาน้อยกว่าฉันบิดไปสักหมื่นแต่ถ้าเกิดใครมียางอายเยอะขึ้นมาหน่อยในกลมกลมนั้นต่างกันอยู่แสนหนึ่งเหลือสี่แสนถ้วนแต่สุดท้ายมันก็โกงประชาชนอยู่ดี เราจะอยู่กันแบบนี้ อีกต่อไปล่ะครับ ถ้าไม่เอาต้องเอารัฐโปร่งใสของพรรคก้าวไกลเราใช้ระบบ เอ ไอ เข้าไปตรวจจับโครงการไหนไม่ชอบมาพากลขึ้นอารามมาให้พี่น้องประชาชนได้เข้าไปตรวจสอบดูซิว่าไอ้โครงการ สี่แสนเก้าหมื่น มันทำกันแถวไหน ไอ้โครงการ สี่สิบเก้า ล้านมันไปถมดินกันอยู่แถวระแวกไหน ใช่ไหม และอีกนโยบายหนึ่ง พี่น้องประชาชนคนกรุงเทพอาจจะเคยเจอใครโดนขโมยรถบ้าง ใครเคยเกิดอุบัติเหตุบ้าง ไปขอกล้องวงจรปิดทำไง ถ้ากล้องไม่เสียกระบวนการขอก็ยากลำบากเหลือเกิน ถ้ากล้องไม่เสียก็โยนไปที่สน.บ้างสน.โยนไปกรุงเทพบ้างกรุงเทพโยนไปที่สำนักงานเขตสำนักงานเขตโยนไปสน.สน.โยนไปกรุงเทพกรุงเทพโยนไปเขตเขตโยนไปโยนกันไปโยนกันมา ไอ้คนไปยื่นเรื่องเกิดใหม่ไปอีกภพหนึ่งแล้วอะ เกิดใหม่ไปอีกภพหนึ่งแล้วถามว่ารัฐ ควรที่จะดูแลพี่น้องประชาชนให้มันยากลำบากขนาดนั้นเลยครับ ถามว่าก้าวไกลเข้าไปเป็นรัฐบาลเรื่องพวกนี้มันยุ่งยากมากมีกฎหมายเยอะแยะมากมายจะทำได้เหรอ เชื่อหรือไม่ อาจสามารถเนี่ยไม่ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นนายกอบตก้าวไกลทำได้มาแล้ว ในนามคณะก้าวหน้าท่านไปดู ไปดูอาจสามารถน้ำประปาดื่มได้ก็ทำได้ในสมัยนี้ยังอยู่ยังไม่ทันฉลองครบหนึ่งปีเลย ซี ซี ที วี พี่น้องประชาชนชาวอาจสามารถสามารถเข้าไปดูในแอปพลิเคชันได้เลยว่าหน้าปากซอยเมื่อเช้าเนี่ยเมียฉันหนีเที่ยวกับใคร รัฐมันโปร่งใสขนาดนั้น ถามว่าก้าวไกลจะทำได้ยังไงกฎหมายมันมีเยอะแยะก็ไม่ลองให้ก้าวไกลทำดูเป็นนายกอบตทำได้ขนาดนี้ถ้าท่านไม่เชื่อไปดูอาจสามารถกันไหมอะพรุ่งนี้ ใช่ไหม นี่คือสิ่งที่เราทดลองทำกันมาแล้ว เราทำเป็นเพียงแค่เขาไม่ให้ทำแค่นั้นเอง ระบบเอกสารต่างๆไปยื่นเรื่องไปยื่นเอกสารไปแล้วไปอีกบอกว่าจะบริการประชาชนพักเที่ยงก็ไม่เว้นท่านเข้าไปได้เลยตอนเที่ยงก็จะไม่หยุดแต่ถึงแม้ว่าทำงานตอนเที่ยงให้รอเจ็ดวันมาใหม่อีกรอบ จะยื่นเรื่องอะไรไปที่สำนักงานเขตจะยื่นเป็นยื่นตายยื่นเกิดทำใบขับขี่ทำบัตรประชาชน ไปรอแล้วรออีกถามว่ารัฐนี้ไม่คิดจะทำเทคโนโลยีอะไรกับเขาเลยเหรอ แอปพลิเคชันถามว่าในที่นี้ ใครไม่มีโทรศัพท์ยกมือขึ้น ใครไม่มีโทรศัพท์บ้างยกมือขึ้น พี่คนนี้ก้มดูในกระเป๋ากางเกงของกูใช่โทรศัพท์เปล่าวะพอดีถ่ายรูปไม่ได้ใช่นะพี่นะใช่เหมือนกันทุกคนตอนนี้โลกเปลี่ยนไปมีโทรศัพท์แล้วเทคโนโลยีอะไรต่างๆมันใช้ได้ไปไกลแล้วแต่มีแต่รัฐอย่างเดียวที่ยังคงล้าหลัง และยังมีอะไรอีกท่านทราบไม่ทราบ การเมืองดีอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังจะบอก ก่อนจะไปถึงตอนต่อไปขอพักเอาออกได้ไหมหนักเหลือเกินไอ้ส้มๆเนี่ย ผมผมพยายามจะพยักหน้าหลายรอบเลยแต่โอ้มันน่ารักเหลือเกิน บอกว่าทีหลังอ่ะซื้อซื้อครึ่งโลพอไม่ต้องเหมามาทั้งโลแล้วแบ่งสองข้างซื้อครึ่งโลพอทีหลังเอาข้างละสองลูกพอนะ อีกเรื่องหนึ่ง ท่านรู้ไหมว่ากรุงเทพมหานครมีพื้นที่เท่าไหร่ ใครทราบบ้างถ้าใครทราบเดี๋ยวส้มไปแบ่งกินกันคนละลูก กรุงเทพมหานครมีพื้นที่เท่าไหร่ครับ เก้าแสนแปดหมื่น กว่าไร่ตีกลมๆเลยหนึ่งล้านไร่ หนึ่งล้านไร่เนี่ยตรงนี้เรานั่งกันอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครแต่ท่านเชื่อหรือไม่ พื้นที่ทหารอยู่ในกรุงเทพมหานคร หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย ไร่เข้าไปแล้ว เรามีพื้นที่กรุงเทพมหานครหนึ่งล้านไร่ เกือบ สองหมื่น ไร่เป็นพื้นที่ทหาร แล้วเขาบอกว่าทหารเป็นรั้วของชาติรั้วของชาติบ้านบ้านอยู่กลางใจเมืองอยู่ในห้องนอนเลย เอาที่ประชาชนไปเกือบ สองหมื่น ไร่มาตั้งอยู่ใจกลางอยู่ในห้องนอนแล้วบอกผมเป็นรั้วของชาติ ผมทำหน้าที่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นคนดีเกษียณแล้วก็ต้องดูแลผมต่อ เอาที่ใจกลางเมืองเอาที่ในห้องนอนของพี่น้องประชาชนคนไทยในหัวใจของเมืองหลวงที่เป็นพื้นที่ทางเศรษฐกิจที่ควรจะพัฒนาศักยภาพของประเทศแต่หน่วยทหารกว่า ยี่สิบหก หน่วยเกือบ สองหมื่น ไร่อยู่กลางใจเมืองเพื่ออะไร รัฐบาลก้าวไกลทำทันทีย้ายพื้นที่ทหารออกนอกต่างจังหวัดไปทำหน้าที่รั้วของชาติของท่านให้เต็มบูรณ์ แล้วนำพื้นที่ของทหารคืนให้กับประชาชนจะเป็นสวนสาธารณะก็ดีจะเป็นโรงเรียนจะเป็นโรงพยาบาลจะเป็นอะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นของประชาชนครับผม นโยบายการเมืองดีมีหลายข้อ บอกเป็นน้ำจิ้มแค่สามข้อพอวันนี้นะสามย่านมิตรทาวน์ เรื่องต่อไปเป็นนโยบาย ปากท้องดี ปากท้องดีไม่ใช่ว่ากินข้าวอร่อยอิ่มท้องนั่งตีดัมมี่ตอนเย็นและคือปากท้องดีไม่ใช่ แต่นโยบายปากท้องดีของเราต้องไปไหนมาไหนได้อย่างสบายกระเป๋า ไปไหนมาไหนได้อย่างสบายกระเป๋าวันนี้ใครนั่งรถไฟฟ้ามาบ้างยกมือ ใครนั่งรถไฟฟ้ามาบ้าง เอาไหนใครขับรถส่วนตัวมา ปริมาณพอๆกันเลยไหนใครนั่งรถเมล์มา เอาไหนใครเดินมาจากบางขุนเทียนบ้างมีไหม ไม่มีนะโอเคเพราะถ้าเดินมาน่าจะยังไม่ถึงจะได้พูดรอไปก่อน นโยบายขนส่งมวลชนสาธารณะอาจารย์สุรเชษฐ์ประวินวงศ์วุฒิสสบัญชีรายชื่อของเราไปคิดพิจารณามาแล้วว่าราคาที่สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนช่วยเหลือเงินในกระเป๋าของพี่น้องประชาชนได้คือแปดบาทถึงสี่สิบห้าบาท ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์เรือโดยสารรถไฟฟ้าหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เราคิดระบบตั๋ว แบบจากจุด เอ ไปจุดปลายทาง จากจุดเริ่มต้นไปจุดปลายทางไม่ใช่วันนี้ขึ้นรถเมล์นี่ราคาเท่านี้ขึ้นรถเมล์นั่นราคาเท่านั้นขึ้นรถไฟฟ้าราคาเท่านั้นไม่ใช่ เราจะมีแอปพลิเคชันที่ให้ท่านสามารถกดได้เลยว่าออกจากบ้านไปสามย่านมิตรทาวน์ท่านนั่งอะไรก็ได้เรื่องของท่านตื่นเช้าหน่อยอยากนั่งรถเมล์ตื่นสายหน่อยอยากนั่งรถไฟฟ้าหรือตื่นเช้ามากๆอยากกินลมชมวิวนั่งเรือมาเรื่องของท่านเลยแต่จากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดปลายทางเราคำนวณระยะทางผ่านค่าโดยสารของท่าน อันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลก้าวไกลเข้าไปแล้วทำทันทีเซฟเงินในกระเป๋าของพี่น้องประชาชนได้อย่างแน่นอน เรื่องต่อไปถ้าไปมาหาสู่กันแล้วเงินเหลือในกระเป๋าเราทำอะไรต่อ เงินเหลือในกระเป๋าทำไง ฮะ เงินเหลือในกระเป๋าทำอะไรต่อ ไปเที่ยวนี่บอกไปเที่ยวเลยซื้อบ้านสักหลังก่อนนะอ่ามีเงินเหลือสักหน่อยอยากมีบ้านเป็นของตัวเองนโยบายนี้ผมพูดหลายเวทีชื่นชอบและประทับใจมาก นโยบายนี้เป็นนโยบายที่สามารถโอบรับความเหลื่อมล้ำของพี่น้องประชาชนได้ หลายคนครับอยากมีบ้านเป็นของตัวเอง ผมเองเกิดมาก็อยากมีบ้านเป็นของตัวเองสักครั้งหนึ่ง ได้ประสบความสำเร็จมีบ้านเป็นของตัวเองก่อนเป็นสสสักประมาณสองปีได้ได้ซื้อบ้านหลังแรกของตัวเองและหลังแรกของครอบครัวด้วย แต่การที่จะมีบ้านเป็นของตัวเองนั้นช่างยากลำบากเหลือเกินในประเทศแห่งนี้ บางนโยบายของบางคนก็จะบอกว่า ผู้อยู่อาศัยหรือผู้มีรายได้น้อยไปอยู่รวมกันที่หมู่บ้านนี้นะ แล้วตั้งชื่อให้หมู่บ้านมันน่าสงสารน่าสงสาร ขายก็ราคาแสนแพง ทำห้องมาพื้นที่อยู่ประมาณ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ตารางเมตรให้ไปอยู่รวมกันระบบสาธารณูปโภคก็ไม่ค่อยดีห้องไหนไม่ดีค่อยไปร้องเอา แล้วถามว่าคนที่อยากมีบ้านในเมืองนี้บ้านนี้เมืองนี้ถ้าฐานะยากจนทำไมต้องไปอยู่รวมกันครับผม ไอ้คนคิดนโยบายไม่เคยจนมาก่อน เลยเอาคนจนไปอยู่รวมกันแล้วตั้งชื่อให้น่าสงสารที่สุดแต่ขายราคาแสนแพงและสุดท้ายไปขูดรีดเอากับพื้นที่ส่วนกลางค่าส่วนกลางค่าโน่นค่านี่ค่าอะไรเยอะแยะมากมายในพื้นที่ของผู้มีรายได้น้อย รัฐบาลก้าวไกลบอกไม่เอาอีกต่อไปแล้ว ใครอยากได้บ้านคุณเลือกเอาเลยจะซื้อที่ไหนเราช่วยผ่อนให้เดือนละ สองพันห้าร้อย บาท เซฟค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนแล้วเรื่องของคุณเลยจะอยู่หมู่บ้านอะไรบ้านขนาดไหนแล้วแต่เพราะบริบทของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เขาอยากจะมีบ้านมีพื้นที่ด้านหน้าสักเล็กน้อยไว้ขายของชำก็เรื่องของเขา เขาอยากจะมีบ้านที่มีสนามไว้สักเล็กน้อยไว้ทำศูนย์เด็กเล็กที่รับคนในพื้นที่คนในชุมชนมาช่วยดูแลให้ผู้สูงอายุช่วยดูแลอยู่บ้านหลังเดียวกัน สี่ห้า คน เขาอยากจะมีบ้านที่เป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นชั้นบนไว้ให้ลูกๆอยู่ชั้นล่างไว้ให้พ่อแม่ได้ขายของมันเรื่องของเขาเป็นธุระกงการอะไรของรัฐบาลที่จะต้องไปตีกรอบว่าต้องอยู่ห้องชุดสามสิบเจ็ดตารางเมตรผู้สูงอายุไปอยู่ชั้นห้านู่นน่ะ เป็นภาระตอนเช้าต้องหิ้วลงมาตอนเย็นต้องหิ้วขึ้นไปวันไหนลืมหิ้วบอกไอ้นี่อกตัญญูอีก เพราะฉะนั้นพอกันที นโยบายบ้านตั้งตัวได้ของรัฐบาลก้าวไกลมอบโอกาสให้ทุกคนมีบ้านเป็นของตัวเองรัฐช่วยผ่อนถ้ายังไม่ซื้อเราช่วยจ่ายค่าเช่าด้วย ปากท้องดีผ่านไปสองเรื่องแล้วตั้งแต่เดินทางมาถึงนอนหลับ เรื่องสุดท้าย ลืมเลยว่าเรื่องอะไร นี่เผลอปาดเหงื่อไปข้อมูลหายหมดเลย เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคน ชื่นชอบมีตรงนี้ตะโกนมาแล้วบอกว่า รัฐสวัสดิการ บอกว่ารัฐสวัสดิการจะเกิดขึ้นได้ไหมในรัฐบาลก้าวไกลบอกจะไม่เกิดขึ้นได้ไงล่ะแค่เป็นฝ่ายค้านพูดอยู่ในฝ่ายค้านพอมาถึงการเมืองรอบนี้เลือกตั้งรอบนี้มีพรรคไหนไม่ประกาศ สามพัน บาทบ้างไม่มี เราต่อสู้มาสี่ปีในสภาผู้แทนราษฎรในชั้นกรรมาธิการในชั้นต่างๆขับเคลื่อนรัฐสวัสดิการไม่จะเป็นเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยเด็กเล็กเบี้ยต่างๆในวันที่เรายื่นพรบเขาเป็นรัฐบาลเขาบอกไม่มีเงินจ่ายยกไอ้ฉีกร่างพรบของเราทิ้งแล้วบอกว่าเป็นพรบการเงิน บอกว่าไม่มีเงินทำได้แต่พอมันลงสนามเลือกตั้งเมื่อไหร่มันบอกให้ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทไปเลยแล้วมึงไปเอาตังค์มาจากไหน อยู่มาสี่ปีไม่คิดจะพูดเลยพอเพื่อนพูดบอกทำไม่ได้แต่พอถึงเลือกตั้งเห็นเพื่อนพูดเยอะบอกเฮ้ยกูทำด้วยกูทำด้วย แบบนี้หมายความว่าไง มันไม่มีความจริงใจเอาเสียเลย ความจริงใจกับพี่น้องประชาชนไม่มีแถมเวลาเขียนนโยบายดอกจันดอกจันดอกจัน กว่าจะไปรับรอบที่แล้ว ให้เงินผู้สูงไอ้ให้เงินเด็กเล็กบอกจะให้เดือนละหกร้อย เกิดปุ๊บ รับแสนโอ้โหกลับถึงบ้านสามีสะกิดแขนแทบถลอกเขาบอกเกิดปุ๊บรับแสนพอคลอดออกมามันให้หกร้อยหกร้อยหกร้อยสะสมแทบตายเกือบจะครบแสนน่ะ และไม่ใช่ว่าสะสมตั้งแต่แรกเกิดด้วยไปยื่นที่สำนักงานเขตยื่นแล้วยื่นอีกบางครอบครัวผมไปลงพื้นที่ยื่นมาจนสามขวบกว่ายังไม่ได้ตังค์เลย ขาดเอกสารนู่นบ้างละขาดเอกสารนี่บ้างละไปขอเอกสารนั่นมาใหม่ไปขอใบเกิดมาใหม่ไอ้นี่เขียนผิดไอ้นู่นเขียนถูกปาไปสามขวบกว่ายังไม่ได้รับปุ๊บปั๊บกับเขาเลย อย่างนี้ละการเขียนนโยบายที่ไม่ตอบโจทย์และไม่สะท้อนความรู้สึกความต้องการของพี่น้องประชาชน แต่ของเรา ไม่มีดอกจันใดๆทั้งสิ้น ให้ สามพัน บาทถ้วนหน้าหกสิบปีขึ้นไปทุกคนได้ถ้วนหน้าเท่าเทียมกัน เด็กเล็กแรกเกิดเกิดปุ๊บต้องซื้อของต้องซื้อนมต้องซื้อจุกนมต้องซื้อแพมเพิร์สต้องซื้อผ้าอ้อมเกิดปุ๊บรับไปก่อน สามพัน แล้วเดือนต่อไปได้เดือนละ พันสองร้อย ไม่ต้องลงทะเบียนมีใบเกิดใบเดียวเอาไปเลย ผู้พิการ ผู้พิการเขาโฆษณาบอกว่ารัฐบาลนี้ให้ผู้พิการ หนึ่งพัน บาทจากเดิม แปดร้อย โฆษณาผมจำหนังสือพิมพ์ได้เลยหนังสือพิมพ์วันประกาศคาดหัวใหญ่เลยบอกรัฐบาลเคาะแล้วให้ผู้พิการคนละ หนึ่งพัน บาทคนผู้การคนพิการแทบกระโดดโลดเต้นบอกเฮ้ยมันขึ้นแล้วสุดท้ายพอไปลงทะเบียนบอกอีกสองร้อยไปเอาผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สรุปว่าผู้พิการจะได้พันหนึ่งในพิการอย่างเดียวไม่พอคุณขาดคุณสมบัติคุณต้องพิการและจนด้วย มันถึงจะตอบโจทย์นโยบายของเขา แต่ของเรารัฐบาลก้าวไกลนายกพิธาไม่ทำอย่างนั้นคุณพิการก็เจ็บปวดพอแล้ว สามพัน บาทถ้วนหน้ารับไปเพื่อโอบรับความหลากหลายของท่านรับทันที และนี่เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของนโยบายรัฐสวัสดิการ ที่จะให้ทุกคนอย่างเท่าเทียมถ้วนหน้าและไม่มีเงื่อนไขไม่มีดอกจัน ผมยกตัวอย่างเท่านี้อยากให้พี่น้องประชาชนณสามย่านมิตรทาวน์แห่งนี้ได้ช่วยกันนำไปบอกต่อนำไปกระจายต่อนำไปพูดต่อให้มากที่สุดวันนี้เรารักก้าวไกลแล้วเก็บใส่กระเป๋านอนรักอยู่ห้องไม่ได้ วันนี้เราเชียร์พิธาแล้วแอบนอนฝันเอาโปสเตอร์ไปแปะที่หมอนอย่างเดียวไม่ได้ ตื่นเช้ามาหันข้างบ้านข้างซ้ายข้างบ้านข้างขวาข้างบ้านด้านหน้าบอกต่อให้เยอะที่สุดว่าครั้งนี้การเปลี่ยนแปลงประเทศต้องเลือกก้าวไกลทั้งสองใบเท่านั้น